Patong Fight Night ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ เราเดินทางมาถึงคู่ที่ หก ของรายการ วันใหม่เจอกับเพชรรุ่งครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เท่ากันส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่ากันเป๊ะเลยครับ อายุ ยี่สิบ ต่ออายุ สิบห้า ครับ สิบหก ไฟต์ครับชนะ สิบสี่ แพ้ สอง นะครับ ในขณะที่เพชรรุ่งนั้น ยี่สิบสี่ ไฟต์ครับชนะ สิบเจ็ด แพ้ เจ็ด นะครับ วันใหม่นี่มาจากกระบี่แล้วครับในขณะที่เพชรรุ่งนั้นมาจากพังงาและดูหน้าตาของเพชรรุ่งนะครับ ต้องบอกว่าละไม้ใกล้เคียงกับหนุ่มป่าหลายนะครับ หนุ่มป่าหลายหรือหนุ่มพังงานะครับ สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน ส่วนเจ้าเพชรรุ่งนี่เป็นหลานชายของหนุ่มป่าหลายนะครับนี่คือป่าตองไฟไนท์กับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดคู่ที่ผ่านมานี่บีบหัวใจแฟนมวยเหลือเกินครับก่อนที่น้องนีน่าจะเบียดเอาชนะจันดาราลงมาอย่างสนุกครับ มีสิทธิ์ที่จะแก้มือล้างตากันใหม่ครับมาดูคู่นี้ครับวันใหม่กับเพชรรุ่งวันใหม่นั้นมาพักและเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย WANMAI YOTHARAK MUAYTHAI นะครับ เป็นนักชกจากกระบี่ในขณะที่เพชรรุ่งนั้นมาพักและฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยภูเก็ตฉลองมวยไทยครับมาจากพังงานะครับ หลานชายญาติของเพชรป่าหลายแล้วครับทางฝั่งของเพชรรุ่งย้ำกันอีกครั้งว่าสนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุลนะครับ เรามีมวยด้วยกัน ห้า วัน ย้ำกันอีกครั้งวันจันทร์นั้นเป็นคิวของศึก พี เค วัน Monday Night โดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนี้พลวิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานครับพฤหัสบดีก็ป่าตอง Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่องห้าถ่ายทอดสดแล้วก็วันเสาร์ Saturday Night นะครับโดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน วันอาทิตย์ป่าตองคอมแบทครับโดยโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่และทีมงานนะครับ ห้าวันห้ารายการครับ ที่สนามมวยป่าตองนะครับ มวยเริ่มชกสามทุ่มตรงครับ เราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้นะครับและก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปาต้องขอบคุณวีนัมนะครับ อุปกรณ์กีฬาทุกชนิด โดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์มวยไทยนะครับ ที่ส่งอุปกรณ์สวยๆมาร่วมสานความยิ่งใหญ่กับป่าตองไฟไนท์ครับ เทรนเนอร์เคนโอ้โหมาเองเลยครับ วันนี้
ก็คืออ่า
นี่เพชรลุงนี่ญาติของหนุ่มป่าหลายนะครับ
อืมก็ตอนนี้คือมามาซ้อมที่ภูเก็ตฉลองมวยไทย
อ่า
ก็อ่า อันนี้บางหนุ่ยบางหนุ่ยโยธารักษ์มวยไทยครับอืม
อ่าหน่วยโยธารักษ์โอ้โหบางหน่วยนี่ทำมวย หลายรุ่นแล้วนะ
อืมใช่ใช่
อ่าต้องบอกว่าอยู่กับมวยเลยครับบางหน่วยเนี่ย
อืม
เออ โดยโยธารักษ์มวยไทยนี่ก็ ส่งขึ้นกรุงเทพหลายคนนะ
อืมแกก็อ่า ทำมานานครับ
อ่า เอาละครับถึงหนึ่งหมัดขวาแล้วครับวันใหม่เปิดเกมมาใส่กันเลยครับมาเอาแล้วครับใครดีใครอยู่เลยครับ
อืม อ่าไปสูงยาวด้วยกันนะ
อ่า
โอ้โหครับ
เหยียบโอ้โหหมัดขวาของวันใหม่ครับเพชรลุงสวนด้วยหมัดขวาคืน
คู่ที่ผ่านมานี่จะมีดราม่าไหมพี่อ้นนะ
โอ้โหมีดราม่าแน่นอนครับ
อ่า ก็มองต่างมุมครับอืม
เออมองต่างมุม
อ่า มองอ่ะ
เรา เรานี่ไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนไม่มีสิทธิ์ตัดสินเรายังมองคู่ขี้สูสีเลยนะครับ
อืม อ่าเราก็มองมองมองยากนะอ่าชูชูใครก็ได้ครับ
ชูใครก็ได้นะ ต้องบอกชูใครก็ได้ต้องยกผลประโยชน์ให้กับ กรรมการ
อืม
นะครับเขามองใกล้กว่าเรา
อ่าเพราะว่าเรานี่ ไม่ได้เห็นในเวทีด้วยซ้ำนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> มองจากจออย่างเดียวเลยอ่า
อ่า แต่แต่พูดตามความเป็นจริงแล้วเหลี่ยมมวยทรงมวยของ นีน่านี่เขามั่นคงแข็งแรงในขณะที่ทางฝั่งของจันดารานี่ต้องบอกอ่อนแอน
อืม ได้แต่ว่าได้อาวุธ
แต่ได้อาวุธครับ
อืม
ก็ต้องดูแล้วครับ
ก็ อ่า
มวยไทย ยังไงอ่ะต้องดูหลายเออหลายองค์ประกอบนะครับ
มันมีหลายองค์ประกอบอืม อ่า
แต่ที่สำคัญยืนยันได้เลยว่าเราไม่ได้เข้าข้างฝั่งโน้นฝั่งนี้
อืมถูกต้องครับนี่นี่นี่
นะครับเพราะเราไม่มีส่วนได้เสีย
อืม
ผมเองทำงานมาสามสิบปีการันตีได้เลยว่าชื่อของอ้นสมิลาไม่มีส่วนได้เสียในเรื่องนี้
อืม อืมใช่ใช่
นะครับ
อ่ะ
โอ้ถึงหนึ่งหมัดขวาครับโอ้เจอหมัดขวาสวนครับ
โอ้ ไม่
พยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้าย
อ่าคู่นี้ก็เร่งกันตั้งแต่ยกแรกเลยนะพี่อ้นนะอ่า
อ่า
อืม มาดุดันเหลือเกินนะครับสำหรับทางด้านวันใหม่ครับ
อ่า
WANMAI YOTHARAK MUAYTHAI ครับ
ของบังหนุ่ยนี่แข็งแรงแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ
อืม อ่ามาจากกระบี่นะอ่า
กระบี่กระบี่มาพักเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่
อ่า
บังหนุ่ยครับโยธารักษ์มวยไทย
อ่าส่วน
ก็พร้อมที่จะเอาดีเลยว่างั้นเถอะ
อืม
ถนนสายนี้ ในขณะที่ เพชรลุงนี่ก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ ฉลองมวยไทย
ใช่ตอนแรกก็ซ้อมอยู่แถวเกาะหมากแล้วก็มาอยู่อีเกิลนะฮะ
อ่าก็มาใช่ อีเกิลอ่า
อืมก็อยู่กับญาตินะฮะ
อ่า
อืม
แต่ตอนนี้นี่คุณพ่อมาเองเลยเมื่อเช้าพามาเองเลย
อืม
อ้าวเกี่ยวได้ครับเกี่ยวได้คือด้วยเข่าขวาเจอเข่าซ้ายอ้าวทิ้งด้วยหมัดขวาเจอหมัดขวาสวนว่ามันจริงๆครับคุณดีโอ้โหวันนี้ต้องชื่นชมทีมงานเลยครับ
โอ้โห
ชื่นชมทีมงานโปรโมเตอร์ครับ มวยนี่สนุกทุกคู่ครับ
อ่า สุดๆครับ
ตั้งแต่คู่แรกนะครับเปิดหัวมาโอ้ยแข้งขวาของเพชรลุงแล้วปักด้วยศอกขวาครับแม่วันใหม่ว่าไง
อื ม
โอ้
มาแต่ว่าอย่าไปรับนะแข้งขวาของเพชรรุ่งนะ
อ่า
อืมผมเห็นมาหลายคนครับไปยืนรับเนี่ยแกเตะร่อนเลยนะอืมหมดยกพักก่อนครับ
มาดูภาพช้าๆนะครับ โอ้โห เข่าขวาครับจิ้มเข้าไปบริเวณลำตัวแล้วเข่าซ้ายครับ อของวันใหม่ เป็นลุงดึงแล้ว วันใหม่เบียดเข้ามาครับเป็นลุงทิ้งด้วยหมัดขวา เอาล็อกในแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ เกี่ยวได้คืนด้วยเข่าเหมือนกันครับเพชรลุง วันใหม่ก็พยายามจะ ตะครุบแล้วก็โอ้โหเจอศอกขวาของเพชรลุง เออแลกกันมันนะครับ ไม่ต้องบอกว่าหน้าตาของเจ้าเพชรลุงนี่เป็นญาติของเจ้า
หนุ่มอ่าหนุ่มพังงาอืม
หนุ่มปลาละหนุ่มปลาลาย
อ่าหนุ่มป่าหลาย
<laughs>
อืมก็อยู่ในเครือญาติครับ
เครือญาติเครือญาติเขาบอกเมื่อเช้าผมถามเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
หนุ่มพังงา กับหนุ่มปลาลายเนี่ย
อืม
แม่ก็เป็นพี่สาวของพ่อของเพชรลุง
อืม นับญาติกันเหนื่อยเลยนะ <laughs> แถวเกาะหมาก อืม
คือเป็นลูกผู้พี่ว่างั้นเนี่ย
อืม
คือคนนู้นลูกพี่สาวคนนี้ลูกน้องชาย
อ่า
แต่หน้าตาเหมือนกันเลย เอาละครับ ยกที่สองครับ
อ่ามาดูยกที่สองครับโอ้โหแข้งขวาครับอีกคนมวยเข่าครับ วันใหม่นี่มวยเข่านะครับ อืม อ่าเพชรรุ่ง รูปร่างเสียเปรียบหน่อยครับโอ้แต่ว่าเสียบมาวันใหม่ครับอืม
ขยับเบียดเข้ามา เป็นลูกวางแข้งขวาครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาคืนครับวันใหม่แล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย ล็อกใน เพชรลุง พยายามจะกดแขนแล้วโต้ด้วยเข่าซ้ายครับเจอเข่าขวาของวันใหม่
อ่าแล้วครับต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะเลยครับในแข้งขวาครับอืม
โอ้โหอย่างที่เอฟบอกเลยว่าอย่าอย่าเต้นนะครับเต้นเมื่อไหร่ที่เจอแข้งขวาของเพชรลุงเมื่อนั้นแหละครับ
อ่าผมเห็นมาหลายคนครับไปยืนรอนี่แข้งขวาแกมาเตะร่อนเลยครับ
เออมีกระแทกหมัดยับซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวา อ้าวทิ้งด้วยหมัดขวาครับวันใหม่เสียบด้วยซ้ายพยายามจะล็อกในแล้วครับวันใหม่ โอ้โหเสียบซ้ายเสียบซ้ายเสียบโอ้โหเจอครับแม่แล้วเจอหมัดขวาหมัดขวาของ เพชรลุงเพชรลุงปักด้วยศอกวันใหม่เสียบด้วยเข่า
อ่าแล้วครับมาต่างคนต่างโดนครับต่างคนก็อยากจะโชว์นี่ออกช่อง YouTube ครับอืม
อือ
แม่ ให้ทีมงานทางบ้านเนี่ยโอ้โหบอกว่าแม่ ต่อยกันมันครับ
โอ้โหพอแล้วครับจังหวะถอดออกมาตี อ่า อือหือ อ่า จังหวะไม่ได้ตั้งใจแล้วครับ
อ่ากรรมการยาศาสตร์คุณบอกว่าสูงสูงหน่อยนะ
อ้าว
อืม
เอาแข้งขวาครับ
นี่ ตวัดสูงเลยครับ <laughs> ตวัดก้านคอเลยฮะอืม
แลกหมัดแย็บซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาแล้วปักด้วยศอกขวาครับเพชรลุงแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย อ่าวันใหม่เสียบด้วยขวา เพชรลุงตีด้วยซ้าย ตีด้วยขวา
โอ้โหครับอ่า อืมเจอถีบเข้าไปครับว่ายังไงครับ
เออ
อ่า
อือหือ ขยับทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในเสียบด้วยซ้าย
นี่วันใหม่เนี่ยแกแกเร่งเร่งเยอะเร่งเยอะก็โดนมาอาการไม่ดีแล้วครับ
โอ้โห อ่า
อืม
กรรมการยาศาสตร์ก็เรียนลากมากลางเวทีครับโอ้แข้งขวามาอีกแล้วครับ แทงหมัดเย็บซ้ายโอ้แข้งซ้ายแข้งขวาครับโอ้โหอย่างที่เอฟบอกครับเตะนี่โอ้เตะเลี้ยวเลยครับ
อ่า ใช่แกเตะ ทิ้งทั้งร่างนะครับ
เตะแบบฝังอ่ะ
อืมอ่าหมดยกครับหมดยก
โอ้โห
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ เธอมาผมคืนครับจังหวะแทงเข่า และก็หมัดขวาครับ โอ้โหเสียบมาคราวนี้ทนได้เสียบคืนเลยครับโอ้โห แม่มีหมัดมาเสริมครับ ใส่กันมันเลยนะพี่อ้นนะโอ้โห ชึกมากครับโอ้โห ตับไตไส้พุงครับ
ประเภทไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
อืม
แต่ที่จุดเด่นที่เอฟบอกว่าเพชรลุงนี่มีแข้งขวาแล้วแกโอ้โหพอ
อืมผมเคยเห็นหลายครั้งครับแข้ง
ระยะห่างนี่แกโหวดขวาเนื้อๆเลยครับ
แข้งขวาของแกครับแต่ว่ามีนักมวยคนที่แกไม่อยากโตแย
ฮะ
เพชรกระบี่ราไวบ็อกซิ่งแคมป์
อ่า
รู้สึกว่าจะชกกันมา สี่ห้า ครั้งครับ
ไม่เคยชนะ
ไม่เคยชนะครับเผลอไม่ได้โดนน็อกอีกต่างหาก
<laughs>
ตัวนิดเดียวนะเพชรกระบี่แต่ก็มีกำปั้นแรง
อ่า อ๋
อื คือคือแกไม่ค่อยอยากต่อแยกับคนนี้
เออ เว้นไว้คนหนึ่ง
เออเว้นไว้คนหนึ่งครับ
เหมือนวังจันทร์น้อยบอกเว้นเพื่อนเล็กไว้คนหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ครับ
เพราะ เจอเพื่อนเล็กเมื่อไหร่นี่โอ้โหวังจันทร์น้อยบอกไม่ไหวครับ
อืม
ยุคนั้นนี่โอ้โหนะ มวยเงินแสนนี่เดินชนกันเลย
โอ้โหนะมัน
ยอดมวยทั้งนั้นนะ อ่ะอยากให้ภาวนาให้วงการมวยกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
อืม
อ่ะยกที่สามครับ
นี่ก็ต้องบอกอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะพี่อ้นนะอ่านี่ครับ อืม โอ้โหหมัดมาศอกคืนแหละครับ อืมกดมา
โอ้โหดูแกล็อกแล้วกดครับ แย่งอาชีพของวันใหม่เลยแล้วปักด้วยศอกครับ ของไหนได้ตีด้วยซ้ายครับ เป็นลุงวันใหม่ตั้งกำแพงคาไว้ เป็นอ้าววันใหม่เสียบด้วยซ้ายคืน
อ่าไฟนี้ใส่สีเสื้อฉลองภูเก็ตฉลองมวยไทยครั้งแรกครับ
อ่า
อืมต้องเอาใจทีมงานหน่อย
โอ้โห
อ่า
เออ เอาว่ากันต่อครับ แข้งขวามา โอ้พยายามจะลงล่างกระแทกหมัดเย็บซ้ายโยกขวาอีกแล้วครับโอ้โหแล้วปักด้วยศอกขวาครับ เป็นลุง เสียบด้วยซ้าย โอ้โหเสียบด้วยซ้ายครับ วันใหม่คิดช้าทำช้าไม่เป็นผลดีเลยครับ
อืมอืม คือวันใหม่ดูลักษณะแกเร่งเยอะตั้งแต่ยกแรกครับอ่า
อ่า
อ่าแต่ว่านี่ครับมีหมัดมีอ้าวโดนคืนครับ
โอ้
<laughs> อืมแล้วก็แข้งซ้ายครับ
ขยับแทกหมัดเย็บซ้ายครับเพชรลุง โยกวางแข้งขวา โอ้หมัดขวาเป๋หรือเปล่าครับเจอหมัดขวาเข้าไปสองดอกแล้วมาเป็นชุดเลยครับทีนี้มาเป็นชุดเลยครับเพชรลุง
โอ้โห เรียบร้อยครับอืม แต่ว่าสุดมันเลยนะพี่อ้นนะมา
โอ้โหมันครับ อ่า ชื่นชม ผู้ชนะนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ โอ้โหสมศักดิ์ศรีครับ เมื่อเช้านี้ต้องบอกว่าซุ่มเจอซ่อนแหละครับ
อืม
เออ
เอาละครับนี่จังหวะวางแข้งครับ แข้งขวาครับอืมแล้วก็ศอกขวา แต่ว่าใส่กันมันจริงๆครับนี่หมัดขวาครับ เพชรรุ่ง
โอ้โหโอ้โหหมัดขวาดอกนี้ครับเป๋เข้าเชือกแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาอีกทีหนึ่งแล้วก็ทีนี้ก็มาเป็นชุดเลยครับอ่า
By the way of knockout on the winner blue corner เพชรรุ่งภูเก็ตฉลอง